ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลเอาไหม แมนซิตี้จำใจ ส่อขายเป้าหมายเสือใต้ราคาไม่แพง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่อจำใจต้องตัดใจขายเป้าหมายของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแบบไม่แพง และมีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเองก็สนใจฝีเท้าอยู่เหมือนกัน เลรอยซาเน่ปีกดีกรีทีมชาติเยอรมนีของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมจะได้ย้ายทีมด้วยค่าตัวที่ไม่แพงมากนัก ตามความคิดเห็นของมิคาเอล รุมเมนิเก้ อดีตกองหน้าชาวเยอรมนีในช่วงทศวรรษที่ 80 ซึ่งเป็นน้องชายของคิงคัลเล่ คาร์ลไฮรุมเมนิเก้ ประธานสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก สโมสรดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี เพราะเชื่อว่าสโมสรต้นสังกัดของดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้นั้น จำเป็นจะต้องตัดใจขายเขาแบบถูกๆ ด้วยเหตุผลหลักสำคัญเลยก็คือ เจ้าตัวใกล้จะหมดสัญญาในช่วงกลางปีหน้า รวมถึงเรื่องที่ส่อจะได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 และเรื่องที่ถูกแบนห้ามลงเล่นในศึกฟุตบอลยุโรป จากการทำผิดกฎ Financial Fair Play เป็นเวลา 2 ปี โดยสัญญาของเลรอยซาเน่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น จะหมดลงในปี 2021 หลังจากนั้นเขาจะสามารถย้ายสโมสรได้แบบอิสระแบบไร้ค่าตัว ถ้าหากโทษแบนห้ามแข่งไปในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังคงมีอยู่ เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งของสถานการณ์โควิด -19 สโมสรจะต้องนำเงินมาเพื่อจ่ายค่าจ้างของนักฟุตบอล เป็นไปได้ที่การอัดฉีดเงินจากเจ้าของสโมสรนั้นจะทำได้ยากขึ้น หลังจากที่ถูกตรวจสอบเป็นพิเศษจากการละเมิดกฎ Financial Fair Play ก่อนหน้านี้ทางบาเยิร์นมิวนิกได้มีการต่อรองราคาของซาเน่จากที่เคยตั้งเอาไว้สูงถึง 100 ล้านยูโร เพื่อดึงมาเป็นทายาทสานต่อตำนานปีกจอมพลิ้วของฟรองก์ ริเบรี่กับอาเยน ร็อบเบน แต่ทว่าดาวเตะชาวเยอรมนีกลับโชคร้าย ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นานหลายเดือน และยังไม่มีทีท่าว่าเจ้าตัวจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรปัจจุบันอีกด้วย ทำให้ทางเรือใบสีฟ้านั้น อาจจะต้องจำใจขายในราคาที่ลดลงกว่าเดิม เหลือที่ราวๆ 50 ล้านยูโร จึงมีรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมจะร่วมวงชิงตัวนักเตะด้วยเช่นกัน เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็กำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกริมเส้นเพื่อเข้ามาเสริมแนวรุกนั่นเอง อีกทั้งตัวนักเตะเองยังเป็นคนเยอรมนีเช่นเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอีกด้วย ลิเวอร์พูลเปิดศึกแมนยูแย่งแข้งเนื้อหอมจากทีมหนีตาย เดอะซันตีข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งแมวมองเพื่อตามดูฟอร์มแข้งหนีตกชั้นหลังทำผลงานได้โดดเด่นเกินวัย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหงส์แดงลิเวอร์พูลสองทีมคู่ปรับตลอดกาลจากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งตัวเคอร์นี่ซุกวูอเมกากองกลางอนาคตไกลจากทีมเยาวชนของแอสตันวิลล่าซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้เล่นในวัย 16 ปีสัญชาติอังกฤษที่เก่งที่สุดในเวลานี้ โดยเดอะซันสื่อจอมขุดคุ้ยของเมืองผู้ดีอังกฤษได้ออกมารายงานว่ามิดฟิลด์หนุ่มของสิงห์ผงาดรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีได้รับการติดตามดูฟอร์มจากแมวมองของ2ทีมดังในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามแอสตันวิลล่าเองก็สุ่มเสี่ยงต่อการต้องเสียดาวรุ่งฝีเท้าดีรายนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆ จึงพยายามจะโน้มน้าวใจให้ซุกวูอเมกาอยู่กับทีมต่อไป เนื่องจากตามกฎถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่าจะเป็นสโมสรต้นสังกัดแต่ก็ไม่สามารถเซ็นสัญญาอาชีพกับนักเตะก่อนอายุ 17 ปีได้ ทั้งนี้กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษในชุด U17 ปีได้รับความสนใจจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกัน โดยทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั้นเคยปั้นนักเตะขึ้นไปประดับวงการหลายราย ไม่ว่าจะเป็นแกเรตแบร์รี่ แกรี่เคฮิล แกบบี้อักบอลลาฮอร์ ดาริอุสวัตเซล โดยชุกวูเอเมกานั้นลงสนามไปแล้ว 14 เกมในระดับ U18 ยิงไปได้ 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลจะถูกระงับจากผลกระทบของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เจ๋งยิ่งกว่ามาเน่เปิดผลโหวตแข่งยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลจากแฟนบอล สื่อเมืองผู้ดีอังกฤษได้เปิดผลโหวตแข่งยอดเยี่ยมของหงส์แดงลิเวอร์พูลในสายตาของแฟนบอลบนโลกออนไลน์โดยได้เลือกให้อีก 5 ทีมยักษ์ใหญ่ด้วยเช่นกัน จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางทีมชาติอังกฤษได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอลในโลกออนไลน์ให้เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลประจำฤดูกาลนี้จากการเปิดเผยของ Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีอังกฤษ ที่ได้ทำการสำรวจในเรื่องดังกล่าวในช่วงหยุดพักหนีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นได้รับคะแนนเสียงสูงเป็นอันดับที่ 1 ซึ่งสูงถึง 42% เหนือกว่าซาดิโอมาเน่ซึ่งได้รับการเอ่ยถึงในวงกว้างเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้ทาง Sky Sport เองก็ยังได้เปิดผลโหวตนักเตะยอดเยี่ยมของ 5 ทีมใหญ่ในกลุ่มท็อป 6 อีกด้วย ไล่ตั้งแต่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลการโหวตเป็นของเควินเดอร์บรอยที่ชนะแบบไร้คู่แข่งสูงถึง 81% ขณะที่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นของมาคัสแรดฟอร์ดที่ได้คะแนนไป 31% เฉือนเอาชนะเฟร็ดเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น ส่วนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองที่ได้รับเสียงโหวตมากถึง 69% ทางด้านสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเป็นของมาเตโอโควาซิสที่ได้รับผลโหวตไป 31% และปิดท้ายด้วยไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ผลโหวตเป็นของซงฮุงมินที่ได้รับผลโหวตไปถึง 57% มาโก้กรูยิชเผยอาจตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ มาโก้กรูยิชมิดฟิลด์สัญญาเช่าของแฮร์ธ่าเบอร์ลินออกมาพูดเป็นในเกี่ยวกับการเตรียมอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ลั่นตนนี้ตนเองไม่ใช่เด็กๆอีกแล้ว มาโก้กรูยิชกองกลางเลือดเซิร์ฟของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีด้วยสัญญายืมตัวออกมายอมรับว่าตนเองนั้นอาจจะตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ มาโก้กรูยิชย้ายจากเลสตาเบลเกตมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2016 แต่เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้และถูกลิเวอร์พูลนั้นปล่อยให้คาร์ดิฟซิตี้ยืมไปใช้งานในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล 2017-2018 และล่าสุดเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินแบบยืมตัวมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แน่นอนว่าเราจะนั่งเจรจากันเพื่อดูว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรและตัวผม ดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียวัย 24 ปีกล่าวกับ The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษ ตอนนี้ผมไม่ใช่เด็กๆแล้ว ผมอายุ 24 ปีแล้ว ผมอยู่ในช่วงที่จำเป็นจะต้องมีก้าวย่างครั้งสำคัญในอาชีพการเล่นฟุตบอลของผม ผมจำเป็นจะต้องคิดให้ดี และต้องคิดอย่างชาญฉลาดเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อดูว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด ว่าผมควรจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อ ย้ายไปที่อื่นแบบยืมตัวอีกรอบ หรือย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นแบบถาวรเลย ตอนนี้ผมยังให้คำตอบไม่ได้ ทุกอย่างยังคงเปิดกว้าง บุนเดสลีกานั้นถือเป็นลีกที่ดีมากๆ ตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ ผมได้รับประสบการณ์มากมายเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่าผมเป็นนักฟุตบอลที่เก่งขึ้นมากกว่าเดิม โดยสำหรับฤดูกาลนี้นั้น มาโก้กรูยิชซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับหงส์แดงถึงปี 2023 ลงเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปแล้วทั้งสิ้น 22 นัด ทำไปได้ 3 ประตูในทุกรายการ จอห์น อัลดริดออกโรงทำนายอนาคตของฮาวิเอเลียตในฐานะแข้งหงส์แดง จอห์น อัลดริดตำนานแข้งของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาทำนายอนาคตของฮาวิเอเลียตวันเดอร์คิดหัวจุกว่าจะต้องมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์รออยู่อย่างแน่นอน ผมเชื่อสุดใจเลยว่าฮาวิเอเลียตนั้นจะมีอนาคตอันยิ่งใหญ่รออยู่ในฐานะผู้เล่นของทีมลิเวอร์พูลเพราะเด็กคนนี้เพิ่งจะอายุ 17 ปีเต็มไปเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่เจ้าตัวกลับสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาไว้ก่อนหน้านั้นมามากพอสมควรแล้ว จอห์น อัลดริดกล่าวอย่างอารมณ์ดี สมัยที่อยู่กับฟูแล่มเขาสร้างสถิติผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามได้สำเร็จ และพอย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาก็ทำสำเร็จเพิ่มอีกครั้งถามหน่อยว่าจะมีดาวรุ่งคนไหนเก่งเท่านี้สำหรับยุคปัจจุบัน เอลเลียตมีความเข้าใจในการเล่นตำแหน่งของตัวเองเป็นอย่างดีและนั่นทำให้สไตล์การเล่นออกมาเหมือนปีกสมัยก่อนที่มีความอันตรายอยู่รอบด้านและยากที่จะตามประกบ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องขัดเกลาเอลเลียตอีกเยอะมากกว่าเขาจะกลายมาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์ ซึ่งผมมั่นใจว่าเขาจะเป็นหนึ่งใน3ประสานในแนวรุกในยุคถัดไปของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน จอห์น อัลดริดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าฮาวิเอลเลียตนั้นจะสามารถกลายมาเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตได้หรือเปล่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ